พาทุกคนไปนอนกระโจมชมดาวที่มองโกเลียใน พร้อมชมโชว์ขี่ม้าสัมผัสวิถีชีวิตของชาวมองโก ที่ทุ่งหญ้าศิลามู่เหลินสวยติดอันดับของเมืองจีน ทริปนี้เดินทาง แปด วัน เจ็ด คืน บินตรงสู่เมืองต้าถง และพาทุกคนเดินทางไปยังเขตการปกครองตนเองมองโกเลียในดีโรงแรม
พัก
ห้า ดาวแชงกิล่าของเมืองโฮฮอตและไฮไลท์ของทริปนี้อยู่ที่ทุ่งหญ้าศิลามู่เหลิน เรียกได้ว่าเป็นทุ่งหญ้าที่สวยติดอันดับของประเทศจีน พร้อมพาไปนอนกระโจมชมดาวสไตล์มองโก และที่เที่ยวอีกมากมายในทริปนี้ ทั้งเนินทรายเสียงซาวานที่เมื่อเราเดินบนทรายจะมีเสียงก้องคล้ายเสียงดนตรีถ้ำหินวินกังถ้ำที่มีพระพุทธรูปหินแกะสลักกว่า
ตี
ห้าหมื่น องค์ หรือวัดเสวียนคงสือที่รู้จักกันในชื่ออารามลอยฟ้า เป็นหนึ่งในสิ่งปลูกสร้างที่อลังการของเมืองจีนสำหรับโปรแกรมนี้เดินทางสะดวกสบายกรุ๊ปเล็กไม่เกิน
สำ
ยี่สิบ ท่านดูแลแบบ วี ไอ พีเดินทางช่วงสิงหาคมนี้ที่นั่งมีจำนวนจำกัด
ออก
หากท่านไหนสนใจสามารถกดลิงก์ได้ในวิดีโอนี้เพื่อดูโปรแกรมเพิ่มเติมและจองได้เลยค่ะแล้วมาร่วมเดินทางเที่ยวมองโกเลียในไปด้วยกันนะคะคุ้มค่ารู้จริงเราดีที่สุดสำหรับคุณต้อง
ค่ะ คะ
Panda Holiday